สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมีเก็บบอล เรียกว่าเป็นการแพ้ที่ชนะใจกองเชียร์ชาวไทยนะครับ คือถึงแม้ว่าเราจะแพ้สหรัฐไป สามต่อหนึ่ง เซต แต่เป็นการแพ้ที่ได้ลุ้นชนะเลยนะฮะ และที่สำคัญครับ เล่นกันได้โคตรมันแล้วก็โคตรดี คือถึงแม้ว่าก่อนการแข่งขันนะครับ ทาง วี เอ็น แอล จะให้โอกาสเราชนะแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ แต่ใครมันจะไปเชื่อครับว่าไอ้ สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือมันโคตรสูสีเลยนะครับ คือมาถึงเซตแรกเนี่ยเราได้เห็นถึงความมุ่งมั่นของทีมชาติไทยฮะ แล้วก็แผนการเล่นที่เตรียมมาสู้เต็มที่เลย ทั้งบอลสูตร เกมบล็อก เกมรับ เรียกได้ว่าทำเอาทางสหรัฐเนี่ยปั่นป่วนเลยนะครับ ยังดีนะที่เขามีสกินเนอร์เนี่ยคอยช่วยแบกนะครับ เขาก็เลยเฉือนชนะเราไปในเซตแรก ยี่สิบแปดต่อยี่สิบหก คือต้องไปลุ้นกันจนถึงช่วงดิวเลยนะครับ มาในเซตสองนะฮะเราก็ยังร้อนแรงต่อเนื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเซตบอลขั้นเทพของพรพันธ์ หรือว่าการตบที่เชื่อใจได้ของพิมพิชยา และไหนยังมีเกมรับที่เหนียวแน่นเหมือนเดิมนะครับ ทำให้ในเซตนี้ครับเราชนะสหรัฐไปด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ซึ่งแต้มสุดท้ายเนี่ยผมยังจำติดตาอยู่เลยนะครับ เป็นลูกที่สกินเนอร์เนี่ยกวักบอลใส่บล็อกเราเฉยเลย สงสัยจะเริ่มหัวร้อนนะครับ เพราะว่าบล็อกของเราเนี่ยเริ่มจับทางนางได้ดีขึ้นนะฮะในเซตนี้ เซตสามเนี่ยก็ยังคู่คี่สูสีครับ แต่ว่าทางสหรัฐเนี่ยมีการปรับแผนด้วยการขึ้นบล็อกช้าลง ก็คือเขาเริ่มรู้แล้วนะครับว่าวันนี้เราเนี่ยเล่นบอลสูตรเยอะ เรียกว่าบอลทับ X เนี่ยค่อนข้างเยอะ เขาก็เลยรอขึ้นจังหวะสองครับ ซึ่งในเซตนี้นะฮะทางสหรัฐนอกจากจะมีสกินเนอร์ช่วยแบกเนี่ยเขายังมีคนที่ชื่อว่าเอ็กเกลสตันนะครับมาช่วยแบกอีกคนนึง จึงทำให้ตัวของสกินเนอร์เนี่ยเขาเรียกว่าเบาแรงลงนะฮะในการช่วยทำแต้มกับทีมชาติไทย แต่กว่าที่เขาจะได้เซตนี้ไปนะครับเขาก็เกือบตายเหมือนกัน เพราะว่าไปเฉือนในช่วงดิวเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งเขาชนะเราไปในช่วงดิว ยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า พอเข้าสู่เซตสี่ครับเหมือนกับว่าตัวหลักของเราที่เล่นดีวันนี้เนี่ยเหมือนจะเริ่มหมดแรงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพิพิชยาหรือว่าพรพันธ์ แล้วก็ตัวสำรองที่ลงมาเนี่ยยังทดแทนไม่ได้ ก็คือเรียกง่ายๆครับคนอื่นเนี่ยฟอร์มไม่ค่อยมาโดยเฉพาะตัวสำรองนะครับทำให้ในเซตนี้นะฮะเขาก็เลยนำโด่งแบบสบายๆ ก่อนที่จะปิดเซตนี้ไปด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบห้า ทำให้สุดท้ายนะครับสหรัฐชนะเราไป สามต่อหนึ่ง เซต และแน่นอนฮะคนทำแต้มสูงสุดของทั้งสองทีมเนี่ยก็คือคนที่แบกของทั้งคู่นั่นเองนะครับของสหรัฐครับเป็นสกินเนอร์ ซึ่งสกินเนอร์เนี่ยทำไปทั้งหมด ยี่สิบสอง แต้ม ส่วนของไทยเราครับเป็นควีนพิมพ์ ควีนพิมพ์เนี่ยแบกเยอะกว่านะครับทำไปคนเดียว ยี่สิบแปด แต้ม และเชื่อหรือไม่ครับอันดับสองของทีมชาติไทยนะฮะก็คือน้องเฟิร์นวริศรากับธนชชาเนี่ยทำไปคนละ เก้า แต้ม เห็นความห่างไหมฮะ อันดับหนึ่งทำไปคนเดียว ยี่สิบแปด แต้ม ส่วนอันดับสองเนี่ยทำไปแค่ เก้า แต้ม โคตรห่างเลยนะครับอ่ะแต่เมื่อมองภาพรวมครับก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเล่นดีกันทั้งทีมจริงๆ เหมือนที่เกริ่นไปครับ คือถึงแม้ว่าจะแพ้แต่ชนะใจกองเชียร์ครับ และมันไม่ใช่แค่ชนะใจกองเชียร์ชาวไทยเท่านั้นนะฮะ แต่ชนะใจทุกคนที่ดูแมตช์นี้จริงๆ อย่างในคลิปนี้นะครับ ผมมีคอมเมนต์บางส่วนของชาวเวียดนามมาฝาก คอมเมนต์แรกนะฮะเขากล่าวว่าวันนี้เล่นดีมาก ถึงจะแพ้แต่ฉันไม่เสียใจเลย คอมเมนต์ต่อมาวันนี้พิมพ์ฮอตมาก แล้วก็แนบรูปมาด้วยนะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ ไทยเล่นสไตล์นี้ก็โอเคเลยนะ คอมเมนต์ต่อมา พิมพ์เท่มาก และวันนี้ก็เล่นดีด้วย คอมเมนต์ต่อมา ไทยเล่นกับ บี ซี บี บี ได้ดีมาก น่าจะหมายถึงบอลสูตรนะครับ พวกเขาทุ่มสุดตัว เสียดายเซตสุดท้ายเกินจะต้านไหว บอลแรกกับการบล็อกของอเมริกาห่วยมาก เรียกว่าเป็นโปลิโอเลยก็ว่าได้ คอมเมนต์ต่อมา พอวริศราลงสนาม เธอก็ระเบิดฟอร์มทันที เสียดายที่เธอตัวเตี้ยไปหน่อย เพราะเธอตีได้ดีมาก และการบล็อกของเธอก็ยอดเยี่ยม แต่วันนี้ต้องยกให้พิมพ์ เธอมีความคิดระดับชั้นยอด เธอจะคอยสังเกตและตีลูกอย่างรวดเร็ว เธอทำคะแนนได้ทั้งมุมกว้างและมุมแคบ การบิดตัวตบของเธอยอดเยี่ยมมาก ปัญหาเดียวก็คือ ฉันส่งข้อความหาเธอตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด จนถึงตอนนี้เธอยังไม่ตอบกลับฉันเลย แล้วก็แนบอิโมจิหัวเราะมาสามอันนะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ ได้เห็นวิธีการเล่นของไทย แผนการเล่น ความเร็ว ความมุ่งมั่น ฉันว่าเวียดนามยังตามหลังไทยอยู่เยอะ คอมเมนต์ต่อมา เสียดายที่ไทยขาดบุ๋มบิ๋ม ไม่งั้นมีสิทธิ์ชนะ คอมเมนต์ต่อมา สกินเนอร์อย่างแบก คอมเมนต์ต่อมา ไทยเล่นดีนะ เหมือนตอนที่ได้ญี่ปุ่นมาสองเซต คอมเมนต์ต่อมา อเมริกาเกือบตาย ดีที่มาตั้งหลักได้ในเซตสุดท้าย คอมเมนต์ต่อมา อเมริกากับไทยเล่นได้โคตรมัน แล้วเมื่อไหร่เราจะตามไทยทัน คอมเมนต์ต่อมา วันนี้ธนชาเล่นไม่ออก คอมเมนต์ต่อมา วันนี้พิมพ์สวยมาก ผมก็สวย คอมเมนต์ต่อมา พิมพ์พิชยาเล่นดีมาก คอมเมนต์ต่อมา เสียดายที่ไทยอุตส่าห์พยายามแล้ว แต่ก็ยังแพ้ คอมเมนต์ต่อมา ผู้เล่นไทยมีความมั่นใจและนิ่งมาก คอมเมนต์ต่อมา วริศราพัฒนาฝีมือขึ้นมาก ไม่กลัวบล็อกสูงใหญ่ของอเมริกาเลย คอมเมนต์ต่อมา อเมริกาชุดนี้ไม่ดีเท่าชุดก่อน คอมเมนต์ต่อมา วันนี้ไทยแลนด์เล่นดีนะ ขาดแค่โชคนิดหน่อย คอมเมนต์ต่อมา เสียดายที่ตัวสำรองทดแทนตัวจริงไม่ได้ คอมเมนต์ต่อมา ถ้าไทยรักษาความร้อนแรงแบบนี้ไม่ได้ นัดที่เหลือมีสิทธิ์ลุ้นรอดตกชั้น คอมเมนต์ต่อมา วันนี้ไม่ใช่ทีมอเมริกา แต่เป็นทีมสกินเนอร์และผองเพื่อน คอมเมนต์ต่อมา สกอร์ที่ออกมามันค่อนข้างชัดเจน ตอนที่พิมพ์ยังเล่นดี ไทยสู้ได้สูสี แต่พอพิมพ์เล่นไม่ออก แต้มก็จะห่าง หวังว่าพิมพ์จะรักษาฟอร์มแบบนี้เอาไว้จนถึงแมตช์สุดท้าย คอมเมนต์ต่อมา เสียดายที่กติกาไม่ได้ลงเล่น ฉันอยากเห็นเธอสู้กับทีมอเมริกา คอมเมนต์ต่อมา ถึงไทยแลนด์จะแพ้ แต่ก็ไม่ได้แพ้แบบสู้ไม่ได้ การเล่นของไทยแลนด์ดีมาก และจิตวิญญาณของพวกเขาไม่ได้แพ้ คอมเมนต์ต่อมา เซตสองไทยเล่นดีมาก เสียดายหมดแรงตอนเซตสี่ คอมเมนต์ต่อมา ถ้าวันนี้สกินเนอร์ฟอร์มไม่ดี อเมริกาคงแพ้ไทยไปแล้ว คอมเมนต์ต่อมานะครับ เขาเข้ามาถาม ตอนนี้ ranking ของไทยอยู่ที่เท่าไหร่ มีคนเข้ามาตอบว่าอันดับ สิบเจ็ด ปิดท้ายกันที่คอมเมนต์นี้นะฮะ เขาบอกว่าเสียดาย ไทยควรชนะอเมริกา สามต่อศูนย์ เซต นี่ก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนของชาวเวียดนามนะครับ เพราะชาวเวียดนามเนี่ยชอบดู วี เอ็น แอล มากๆ ทีนี้เนี่ยพอพวกเขาชอบดูใช่ไหม มันก็เลยมีการรายงานผลเอาไว้หลายเพจนะครับ ผมก็เลยมีโอกาสหยิบยกคอมเมนต์ของพวกเขามาฝาก ส่วนคอมเมนต์ของชาติอื่นนะครับโดยเฉพาะชาติอาเซียนไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียหรือว่าฟิลิปปินส์ตอนนี้นะครับไม่มีเพราะพวกเขาเนี่ยไม่ได้ลงข่าวรายงานผลอ่ะแต่ผมรู้ว่าทั้งอินโดกับฟิลิปปินส์เนี่ยชอบดู วี เอ็น แอล เหมือนกันอย่างของอินโดเนี่ยผมเคยเข้าไปสิงในไลฟ์ถูกลิขสิทธิ์ของพวกเขานะครับแต่ว่าตอนนี้บล็อก ไอ พี ไทยไปแล้วนะคือต้องบอกว่าพวกเขาเนี่ยดูเยอะมากและมันเป็นลิงก์ที่ต้องเสียตังค์ดูนะครับอ่ะพูดง่ายๆไม่ว่าใครก็ตามที่ดูแมตช์นี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าถึงแม้สกอร์จะออกมาสามต่อหนึ่งเซตแต่ความสนุกเนี่ยมันโคตรมันเลยยกเว้นเซตสี่นะครับเพราะเซตสี่เราเหนื่อยแต้มมาเลยดูห่างแต่ว่าสามเซตแรกเนี่ยมันโคตรมัน แต่ว่าการเป็นกองเชียร์ไทยในปีนี้นะครับเราอาจจะเหนื่อยกว่านั้นใช่ไหมครับเพราะว่าเราไม่ใช่แค่ต้องตามเชียร์อย่างเดียวมันต้องตามแช่งด้วยเพราะว่าปีนี้เนี่ยมันจะมีทีมตกชั้นอยู่หนึ่งทีมซึ่งตอนนี้ยังไม่รู้ใช่ไหมครับว่าเป็นทีมไหนซึ่งทีมที่เราต้องตามแช่งเนี่ยก็จะมีทั้งแคนาดาเซอร์เบียเกาหลีซึ่งเมื่อวานเนี่ยเกาหลีก็แพ้โปแลนด์ไปอีกนะครับสามต่อหนึ่งเซตอันนี้เรียกว่าแช่งสำเร็จส่วนเซอร์เบียอันนี้เนี่ยไม่สำเร็จเพราะว่าเซอร์เบียนะครับเอาชนะเช็กเกียไปสามต่อหนึ่งเซตก็คือทางเซอร์เบียเนี่ยมีการแก้เคล็ดโดยการเรียกตัวบอสโควิดนะครับมาช่วยทีมซึ่งถ้าดูจากฟอร์มที่ชนะเช็กเกียบอกได้เลยว่าจากนี้ไปเนี่ยอาจจะแช่งเซอร์เบียยากหน่อยส่วนอีกทีมครับแคนาดาเมื่อวานแคนาดาก็แพ้เยอรมันไปสามต่อสองเซตอันนี้ก็ถือว่าแช่งสำเร็จทำให้ตอนนี้นะครับในกลุ่มโซนตกชั้นไม่ว่าจะเป็นแคนาดาเซอร์เบียไทยเกาหลียังมองไม่ออกครับว่าใครจะเป็นหนึ่งทีมที่ตกรอบซึ่งวันนี้นะฮะใครที่อยู่สายกองแช่งครับวันนี้เกาหลีจะเจอกับญี่ปุ่นนะครับแข่งขันกันในเวลา ห้าโมงยี่สิบ แล้วก็ต่อด้วยเซอร์เบียเจอกับอิตาลีครับแข่งในเวลาสี่ทุ่มซึ่งผมคิดว่าอาจจะลุ้นขึ้นนะเอออาจจะลุ้นให้อิตาลีชนะเซอร์เบียขึ้นอยู่ หลังจากนั้นครับเราจะพักผ่อนนะครับกินข้าวอาบน้ำนอนหลับสักงีบนึงแล้วตอนตีสี่ครับเราจะตื่นมาเชียร์ไทยครับซึ่งไทยของเราจะเจอกับเยอรมันซึ่งถ้าเกิดว่าไทยเรานะครับยังเล่นฟอร์มแบบเดียวกับที่เจอสหรัฐบอกได้เลยว่า ห้าสิบห้าสิบ ครับและถ้าเกิดว่าในคืนนี้นะฮะมีคนที่มาช่วยพิมพิชยาแบกแต้มเพิ่มยิ่งมีเยอะเท่าไหร่โอกาสชนะของเราเนี่ยก็จะยิ่งมีสูงขึ้นเพราะอย่างตอนนี้นะครับมือเซตอย่างพรพันธ์เนี่ยกำลัง top form อยู่แล้วฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราได้มือทำแต้มมาเพิ่มนอกเหนือจากพิมพิชยานะครับ ทางเยอรมันเนี่ยก็จะจับทางเราไม่ถูกอ่ะย้ำอีกครั้งนะครับคืนนี้ห้ามพลาดนะฮะตีสี่ไทยเจอกับเยอรมันและนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้นะครับบอกเลยว่าปีนี้ วี เอ็น แอล มันโคตรๆไม่ได้มันลุ้นแชมป์นะมันลุ้นหนีตกชั้นนี่แหละนะครับเอาไว้ไงเจอกันต่อในคลิปหน้านะครับถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยเอาไว้ยังไงเจอกันต่อในคลิปหน้าครับแล้วพบกันสวัสดีครับบ๊ายครับ